สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Metal Slug นะครับ 1.5x เป็น Fan game ทำนะฮะ โอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่า มาฮะสำหรับเกมนี้ใครๆก็คงรู้จักดีนะฮะ ภาคต้นฉบับก็สนุกอยู่แล้ว อันนี้เป็น Fan game นะครับ ซึ่งได้บอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เพิ่งพูดได้เมื่อกี้แล้วบอกตอนแรก อะไรของเรา ไม่เป็นไรครับ เราจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเคลียร์ เราจะมาดูความโหดของ Fan game ทำนะฮะ มาฮะปาระเบิดปาไปสิฮะ นี่ มีรถถังออกจากป่าด้วย ทำลาย ทำลาย จังหวะนี้ต้องทำลายทิ้งครับ เฮ้ยถึกอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ปืนก็ไม่มีให้ นี่เป็นไง ยิงรัวๆเลยฮะ ตอนนี้ รถถังระเบิดเรียบร้อย มีคนโผล่ออกมา เฮ้ย โอ้โห กับโดนระเบิดปาใส่ เดี๋ยวเถอะ จังหวะนี้ยิงครับผม เรียบร้อย ช่วยคุณลุงก่อน มาฮะ โอ้ยได้ระเบิดเพิ่มคนครับ ปาไปดิ ปาไปสิ ปาไปสิ มา โอ้ยรถถัง รถถัง รถถัง รถ เอ้า กระสุนหมดเบย อย่าเพิ่งทำร้ายผมนะ อุ้ยปืนยิงย้อยด้วย ยิงกระสุนย้อยใส่เหรอจ๊ะ ไม่ได้แอมหรอก บอกเลยจังหวะนี้ มาครับผม ได้ปืนล็อกเก็ตมาครับ ปืนดี นี่ ปืนดีบอกต่อ ยิง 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 ยิงไปดิ นี่อย่าขวางจ้า แล้วพวกนี้นี่ไม่ได้เลยนะจ๊ะ อุ้ยเกือบโดนเชือด หลบทัน เอาละฮะ ตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับ อุ้ย โห เกือบโดนสอย แต่เพิ่งใจเย็นใจเย็น เอ้า หลบไม่ถูกเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ เราพลาดตัวเดียว อย่าไปหยอง มา จังหวะนี้ อุ้ย โห หลบไม่ทันเลยเห็นไหม เอาไปสิ เอาไปสิ เฮ้ย กินไปสิ กินกระสุนไป อิ่มไหมจ๊ะ นี่ มาเลยครับ จังหวะนี้ ยิงรัวๆ โอ้ย รถถังอยู่ข้างหน้า เฮ้ย กระสุนย้อย นี่ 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 ระเบิดไปสิ มาครับ ได้ปืนไฟด้วย เอ้า กระโดดหลบไม่ได้เหรอ แย่มากนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เรามีกระสุน เรามีบอมอีก10นัด เอาหมดแล้วนี่ เฮ้อ เอ้ย ปลา ผมมีปืนไฟอยู่นะ ตอนเนี้ย ของดีครับ นี่ เผาเลย เผาครับผม เผาไป อย่ามายุ่งกับผม อย่ามาปาระเบิดใส่ ไม่ชอบ <laughs> ปาระเบิดทำไม โอ้โห เขาโดดมาจากไหนกันเนี่ย เป็นทาซานกันเหรอ กระโดดมาจากป่า โอ้โห ฝูง มาเป็นฝูงครับผม ฝูงคนนะ ไม่ใช่ฝูงลิง แน่นเลยจ้าจังหวะนี้ยิงซ้ายยิงขวาจ้า เอามา ได้เลยฮะไม่ได้เลย แล้วไปหมอบอะไรตรงนั้นฮะไปหมอบอะไร โอ้ยรถถังนี่ระเบิดมันไม่ระเบิดด้วยตายละ โอ้ยรถถังบีบเข้ามาโอ้ยอย่าเพิ่ง ยิงยิงยิงโอ้โหระเบิดแล้วเยี่ยม มาครับผมทำลายบ้านเขาก่อน เป็นบ้านศัตรูนะครับนี่ มาเลยพี่ลิงโยนระเบิดทำไมไม่โยนกล้วยผมจะได้กิน ยิ่งหิวหิวอยู่ นี่อะไรฮะ น่าจะเป็นบอสแล้วใช่ไหม มาโอ้ยปลาอะไรของเราวะเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาไม่ได้เลยอุ้ยได้ปืนดี เอาซีเอาสิยิงได้ไหมโอ้ยโห วิ่งไปหากระสุนเฉยเลย โอ้โหเหมือนจะไม่โดนฮะ เพิ่งใจเย็นพี่ใจเย็น อย่าทำเอา เฮือตายเลยฮะ มาดิพี่ผมอยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นยังไงบ้างสูโอ้โห มาเลยฮะสูยังไงฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยนะครับกับบอสตอนแรก โอ้ยมีอาการหัวร้อนเล็กน้อย <laughs> เอาละครับผ่านแล้วฮะด่านแรก เอ้ย Fan game ทำโหดจริงๆ เอาละครับไปต่อกันด่านต่อไปด่านที่2นะฮะ มาเอ้า วิ่งไปโดนระเบิดเฉย จะบ้าเหรอ ใส่บูนะครับ ไม่เคยกลัวอะไรแม้แต่ระเบิดก็วิ่งเข้าไปหาอย่าเข้ามาหาผมอย่างนี้ เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินอย่าเพิ่ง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 ปาอย่างนั้น อย่าเข้ามาเชือดผมไม่ได้อย่า เฮ้ยศัตรูเยอะเหลือเกินโหฝูง อยู่กันเป็นฝูงเลยนะจ๊ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโดนระเบิดย้อย ศัตรูมันเยอะเหลือเกิน เอาระเบิดไปกินครับพี่เอาไปรถถังต้องปาระเบิดใส่ นี่ช่วยคนป่าอีก2คนฮะ ปืนดีอีกแล้ว นี่ได้ปืนอะไรฮะ โอ้โหได้อุนจิ ทำไมต้องส่งอุนจิไหมเอ้า ซะงั้นเอ้ย เอาระเบิดไปกินโอ๊ะ ตายบ่อยเหลือเกิน เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมไม่เคยจะหลบได้เลยฮะ นี่ฮะระเบิดไปกินหัวปืนกล สาดกับผมสาดเอาสาดสิ มา วิ่งหนีไปไหนจ๊ะมา กี่ตัวก็ไม่เคยกลัวนะฮะ Rocket Launcher อีกแล้ว ปืนดีบอกต่อครับโอ้ยอย่ามาย้อยใส่ผม อย่ายุ่ง เฮ้ยยิงได้ไหมได้มาเฮ้ยไม่ระเบิดโอ้มีหนีมันมีขับหนีด้วยโอ้โห มาเลยพี่มาจังหวะนี้ เอาหลบได้ลูกย้อยแบบนี้สบายสบาย เฮ้ย ระเบิดไปสิ ไปต่อครับตอนนี้เราอยู่ในถ้ำใช่ไหม ได้อะไรได้ปืนกลโอเคขอบคุณครับ ปืนกลผมก็เอาดินี่ยิงไม่ต้องมาโอ้ยหลบทันฮะ ไม่ต้องมาปาระเบิดย้อยไอ้พวกนี้นี่ ยิงยิงยิงโอ้ยไม่ระเบิดสักทีโอ้โหถึกไปไหนเนี่ยฮะรถถัง โอ้ยถอยก่อนครับ โดนรถถังบี้ไปละ ยิงเข้าไปดิยิงยิงอย่างเดียวฮะ ระเบิดยังโอ้โหกว่าจะระเบิดได้นี่เชือดด้วย เนี่ยนะฮะโอ้ปาปืนจรวดเกลียดมากเลยปืนเมื่อกี้ ได้กระสุนเพิ่มครับปืนกลมา เอาหลบไม่พ้นเฉย มาฮะจังหวะนี้ผมจะถล่ม ไม่ว่าใครหน้าไหนผมก็จะถล่มให้หมด โอ้ข้างบนมีทั้งรถถังทั้งเครื่องบิน บ้าไปแล้ว ผมทำลาย เครื่องบินก่อนแล้วกันเนาะ ระเบิดซี เก็บหนึ่งฮะ รถถังจะเก็บง่ายหน่อยเนาะ ง่ายหรือเปล่า ระเบิดยัง ระเบิดสักทีสิเฟย <laughs> ถึกอะไรขนาดนั้นนะฮะ พี่จะถึกเกินไปไม่ได้นะโอ้ยเขามันมีปืนปลอมสองตัวเอาได้ปืนไฟเฮ้ยโอ้โหเสียดาย จังหวะนั้น รถถังบ้าเอ้ยรถถังบ้านี่ ผมเสียใจ เอาโดนระเบิดย้อยจากตัวข้างล่าง เอาไปกินฮะ อย่ามาทำร้ายผมไม่ได้ ผมมีป๊อกเยอะไม่เคยกลัว อย่าวิปืนกลยังไม่อยากเก็บเลยอ่ะเดี๋ยวเสีย นี่ได้แล้ว คุยได้ป๊อกด้วยเอาป๊อกคืนมาเก็บครับผม มาย้อยระเบิดอะไรขนาดนั้นจะย้อยอะไรกันขนาดนั้นฮะ พี่จะโยนระเบิดใส่ผมขนาดนั้นเลยเหรอ เอาโดนกระโดด เชือด เฉย ผมพูดอะไรของผมเนี่ยกระโดดไปโดนเชือดเฉยจะบอกงี้ แม่มาเลยฮะผมต้องขึ้นข้างบนละมา เฮ้ยมีคุณลุงด้วยแป๊บนึง คุณลุงมาจากไหนไม่รู้อุ้ยเขาให้เหรียญคุณลุงให้เหรียญขอบคุณครับ โอ้ รถถังนี่ รถถังร้ายกาจบังอาจจริงๆนะฮะผมระเบิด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 โอ้ยปืนลูกซองปืนดี ปืนดีครับ จะเสียไม่ได้ปืนดีขนาดนี้ ห้ามเสียปืนดีขนาดนี้เสียไม่ได้นะฮะ โอ้โหผมต้องลงไปข้างล่างนี่หว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งทำร้ายผมเลยได้โปรดโอ้ยไม่โดนนี่แน่ เอา ทำไมผมไม่หลบวะ ไอ้พวกนี้นี่ เยอะไปหมดเลย ออกมาจากถ้ำแล้วนะ เอา ทำไมผมไม่เคยหลบอะไรได้เลยใส่บูฮะใส่บูบอกแล้ว บูเดียวเกมนี้ เราจะเล่นจนกว่าเราจะชนะนะฮะเล่นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะตายสักกี่ตัวเราก็จะลุยอ้าว มัวแต่เมาส์ นี่โดนไปโดนคืนโอ้โหปืนดีครับผม แรงที่สุดในเกมใช่ไหม หรือมีอะไรแรงกว่านี้ หลบได้ฮะ นี่เชือดเลย อย่ามายิงผมเฮ้ยยิงไม่โดนนี่โดนไป ไม่ตายหรอไม่ตายหรอโอ้ยตกใจ <laughs> นี่อะไรบอสเหรอฮะน่าจะใช่นะ เอา โดนปืนยิงใส่เฉย มาฮะมา ใกล้ระเบิดแล้วใช่ไหม ใกล้ระเบิดแล้วใช่ไหมเรารู้นะอุ้ยหลบได้กระโดดหลบจังหวะนี้ง่ายฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งเราเหลือระเบิดอีกลูกหนึ่งนี่ว่า นี่ปาไปเลย โอ้ยนึกว่าจะโดนบีบอีกอะ ยิงไม่โดนหรอกนี่ครับใส่ไปอ๋อยิงรัวๆรัวไปรัวไปอีกโอ้ยกดจนมือหงิกแล้วเนี่ย อ๋อใส่กระสุน <laughs> รัวๆฮะเฮ้ยกระโดดหลบ อ้าวสองลูกไม่เป็นไรหลบได้ ไม่มีลูกที่สามหรอกเนาะ อ้าวนิ่งงี้ก็เสร็จดีครับ ยิงอะไรผมอยู่ข้างบน เฮ้ยอย่าเพิ่งดันผมมาอย่างนี้ ทำไมไม่ระเบิดเนี่ยฮะถึกอะไรขนาดนั้น อ๋อยถึกเกินไปแล้ว โอ้โห ดูมันหัวเราะใส่ ถึกเกินไปแล้วนะพี่นี่เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน ไม่ระเบิดอีกนะ นี่เรียบร้อยครับ วิ่งหนีไปเลย โอ้ย กว่าจะผ่านได้ด่านสอง เล่นเอาเหนื่อยเลยเว้ย เอาละครับผ่านแล้ว โอ้ ไปลุยกันด่านที่3นะครับ Let's go ด่าน3แล้วครับ มาจ้า ลุยกันต่อยาวๆครับผมจนกว่าจะเคลียร์บอกแล้ว นี่อ้าว ปะโท รถถังนี่แล้วก็ เฮ้ย ยิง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 ไม่โดนเว้ย โอ้โหโดนชนใส่ มันไม่ยอมระเบิดอ่ะมันถึกอ่ะ มาโอ้ยพี่แว้นทำไมพี่แว้นทำไมมันใช่ที่แว้นไหมมันไม่ใช่ที่แว้น เอ้ย อย่าขับมาใส่ผมไม่ชอบ โอ้ยยังขับมาไม่เลิกเว้ย โอ้กี่คันแล้วเนี่ย บ้านพี่รวยมอไซค์เหรอ นี่ทหารก็เกะกะกันเหลือเกินพวกชุดเขียวนี่ เอ้ยตายไหมล่ะตายไหมล่ะ เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงอะไรได้ตรงนี้มีอะไรเหรอโอ้ยมีหมู เก็บหมูฮะ นี่อะไรป้อมปืนเว้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยได้แล้วเอา โดนคนหมอบยิง ตายเบยนี่เอาไปกิน บังอาจนี่บังอาจบังอาจเอาระเบิดไปกิน เฮ้ยอย่ามาเชือดเราเราไม่ใช่หมูอย่ามาเชือดนะจ๊ะ เราเป็นไก่ มันก็เหมือนกันเนาะ ยิงครับยิงเข้าไปนี่ ว้ายยิงไม่โดน อ้าวโดนเลย ไม่น่าวิ่งหนีเลย นี่ระเบิดไปกิน แจกระเบิดครับคนดีแจกระเบิด เอา โอ้โหไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้นี่ปาระเบิดใส่เลยด้วยความหมั่นไส้โมโหแล้วนะ โมโหแล้วนี่มาเลยฮะ โอ้โหโดนมอไซค์ชน นี่ครับยิงเลยจังหวะนี้ยิงใส่อย่างเดียวอ้าวตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะ อ้าวมาสิมาสิมาสิเอาระเบิดไปกินนี่ระเบิดไปกินโอ้ ทำไมกระสุนมันย้อยโดนเราตลอดเลยวะ แม่ติด GPS ปะเนี่ย นี่ครับระเบิดไปกินโอ้ยปืนโกนโอ้โหเก็บทำไมเนี่ยเก็บแล้วก็ ตาย เสียดายของหมดเลย ไม่เคยจะได้ยังไม่ทันได้ใช้เลยต้องบอกงี้ นี่ระเบิดไปกิน มาแล้วรถถังอ่ะรถถังรถถังนี่รถถังผมรู้ว่าเขาจะยิงระเบิดสิพี่ พี่จะไม่ระเบิดเลยเหรอ มาครับช่วยคุณลุงก่อนได้อะไรได้ระเบิดนะฮะได้ระเบิดเราก็ต้องใช้ นี่ใช้หมดฮะ ร้องเลยดิอ้าว ยิงครับไม่ต้องอ่านหนังสือพิมพ์เฮ้ยเพิ่งนี่ระเบิดใส่ เอาระเบิดหมดด้วยนี่เผา ไฟไหม้นี่ อย่าหวังว่าจะได้แอมผมรอบนี้อ้าว พี่วิ่งเข้ามาชนผมผมร่วงเลยเนี่ยผมง่วงไม่ใช่หรอกนี่ปืนกลไปกินจ้ะ ปืนกลไปกินฮะ นี่เชือดคืน ยังไงครับโอ้โหยังไม่หมดอีกทำไมพี่เยอะขนาดนี้เยอะแยะตะแปะไก่ เฮ้ยปืนไฟขอบคุณครับ เอาโดนตัวข้างล่างสอยอีกแล้วอะไรวะ นี่ยิงเลยข้างบนอะไรฮะข้างบนอะไรเครื่องบินเครื่องบินทำไมเครื่องบินจะทำไมจะเอาไอตัวข้างล่าง เฮ้ย มันออกมาจากไหนอีกเนี่ย โอ้โหมันออกมาจากช่อง เอา ตายรัวๆเลยฮะจังหวะนี้ บอกตรงว่า ตายเยอะมาก เราเข้ามาในตัวเรือแล้วนะเราจะลุยกันต่อ อะไรวะ ยังจะโดนอีก นี่ได้อะไรฮะได้ระเบิดกระปืนกลอ้าว <laughs> ยังไม่ทันได้ใช้เลยอ่ะ โอ้โถเอ๋ย เอา ตายแล้วฮะตายเก่ง ตายเก่งขนาดนี้ โอ้โหศัตรูเยอะชิบหายเลย ขยันตายเนาะ ปืนดีปืนดีต้องไม่ตายปืนดีต้องเก็บไว้ใช้ให้นานที่สุดอ๋อใส่ไปดิ <laughs> ใส่แบบบ้าคลั่งนี่นี่นี่ได้ไหมฮะ อย่าพึ่ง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 ไอ้เอา โถเอ๋ยระเบิดเอาระเบิดกินเอาโดนฟันเลย นี่ระเบิดไปโดนไหมนี่เอาระเบิดไปกินฮะ อะไรวะ กระโดดหลบได้เอ้ากระสุนย้อยติดตามเฉย รัศมีกระสุนพี่นี่แบบโหดจริงๆเลยอะ โอ้โหโดนเชือดอีกแล้ว ศัตรูมันมารอบด้านอะมันแบบไม่ไหวอะ หันไปยิงไม่ไหวนะจ๊ะ นี่ฮะระเบิดไปกินเลยนี่เอ้ยกระโดดหลบไม่ทัน เพราะถังระเบิดช้าไปหน่อย นี่ใส่แหลกแจกโชค ปืนไฟ ปืนไฟผมยังไม่ทันจะได้ใช้เอ้ยโอ้ยรอดได้รอดเฉย เผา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 แล้วถังเผาเผาเผาโดนไหมเนี่ยไม่โดนนะเนี่ยหรือว่าโดนวะ ไม่รู้ฮะไปละบ๊ายบายโอ้ไปไม่ได้ด้วย ฉากปิดกั้นอยู่ นี่โดนไป นี่ พวกลิงเกาะทำไม มาละเจอ คนโดนมัดอยู่ข้างบนนะฮะ ลงมาช่วยผมหน่อยได้ให้อะไรผมขอบคุณครับปืนกลก็ยังดีวะ โอ้โหใจเย็นนะพี่ ไฟแหลกโอ้ย อุ้ยไฟมันไหม้ด้วยอ่ะดีนะเรามองออก ไม่ได้แอมผมหรอกรอบเนี้ย โอ้โหจรวดพึบพับเลยดูดิ เฮือปืนโอ้ยขอบคุณครับปืนดี ไอ้ rocket launcher ยิงครับยิงยิงยับเอา ยิงยับจริงๆนะฮะผมเนี่ยยับเลย ปาระเบิดใส่ โดนไหมโดนระเบิดไหมโดนเอา ผมโดนแทน ไม่เป็นไรฮะเพื่อเอาปืนกล มันเป็นแผนเขาจะมันเป็นแผน เป็นแผนนี่สูรู้จักบอใกล้แล้วใกล้ระเบิดแล้ว ใช่ไหมใกล้ระเบิดแล้วใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่นี่เรียบร้อยครับ ทำลายบอสด่านที่3เรียบร้อยโอ้ยเหนื่อย โอเค ในที่สุดเราก็ผ่านด่านที่3แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นด่านที่4แล้วเนาะ โอเคเราไปลุยกันต่อ มาแล้วครับ ด่านที่4ทำไมทางมัน slope ลงนี้ล่ะ โอ้ยหมอแว้นอะไรแถวนี้นี่หลบได้ไม่ได้แอมผมหรอกเอาระเบิดไปกินเอ้าข้ามหัวเฉย นี่โดน โดนไหมฮะโดนโดนตอนนี้โดน กระโดดหลบได้เก็บงูมาปาระเบิดไปย้อยย้อย เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีเอ้า ไปสนใจอยู่ข้างบนนะเมื่อกี้เหมือนผมรู้สึกเหมือนมันมีอะไรเลยอะ อ้าว ผมได้ของดีละผมจะเก็บของดีมา แล้วก็ไม่ทันได้ใช้ <laughs> แล้วก็ตายอีกแล้วเก็บทำไมเนี่ย ยิงครับ โอ้โห ศัตรูเยอะมากเลยอ่ะ อ้าวไม่มีอะไรแล้วหรอเมื่อกี้เหมือนผมยิงอะไรโดนสักอย่าง คิดไปเองเหรอวะ เชือดครับผมเชือดนี่เชือดเลย มาครับผมตอนนี้เราอยู่ในสถานที่แห่งไหนแห่งหนึ่ง <laughs> พูดทำไมนี่ นี่ยิงฮะยิง พาราดอกมันทำไมจ๊ะ นี่ฮะใส่นี่ใส่แหลกแจกโชคจ้าใส่แหลกยิงก็ไปดียิงเจาะพื้นเลย มีรถถังด้วยข้างหน้าทำลายรถถังก่อนโอ้โหไม่ทัน นี่ครับระเบิดมีระเบิดก็ใส่ให้หมดไม่เคย งกของนะครับ ผมเป็นพวกใช้ของเปลืองมาก เรียกว่ายังบางอย่างก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะแจกศัตรูหมดละเนี่ยอย่างเงี้ยผมยอม <laughs> หลบไม่ได้จริงๆนะฮะ โอ้ได้ปืนอะไรมาฮะ ได้ปืนไฟว่ะโอ้โหหลบไม่ได้เลยจังหวะนี้ โดนทั้งบนทั้งล่าง ถ้าจะมาเยอะขนาดนี้ โอเคครับลุยต่อ นี่รถถังรถถังรถถังขาแว้นรถถังก็ขาแว้นโอ้โหผัดกันมา อย่าเพิ่งยิงผมโอ้โห ยิงมันไม่ทันเว้ย อ้าวเรามีรถถังแล้วฮะจังหวะนี้ขอรถถังแล้วครับมาครับ โยเป็นไงล่ะพี่น้องมาแล้วฮะ นี่เหยียบเลย อย่ามายุ่งกับผมนี่เหยียบใส่เลย มาฮะนี่ครับกระโดดยิงด้วยไงล่ะเอาไปกินโอ๊ย นี่ได้ไหมเนี่ยโอ้โหมันจะไม่ได้ไปไม่ได้เอาติดอะไรติดรถถังหน้าโอ้โห โอ้โหเสียของเลยเป็นไงไม่ทันใช้ อะไรกันนี่ โอ้โห กระโดดเข้าไปหากระสุนเฉย อ้ายปาระเบิดรัวๆฮะ ระเบิดหมดโอ้โหกระสุนอย่างนี้หลบไม่ได้เลยฮะสามทาง ลูกกระสุน <laughs> มาทุกทางเลยอ่ะ โอ้โหมีรถถังมาทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม <laughs> เลือกที่จะไม่ไปได้หรือเปล่า ตาบอ นี่ โอ้โหมันโหดจริงนะเนี่ย นี่ครับ ผมโอ้โห ไม่รู้จะไปยังไงเลยวะ ปาครับปา นี่เอ้า ไม่ต้องมาหัวเราะใส่เลยแหมคนเรามันก็ต้องมีพลาดกันมั้ง ใครจะไปเก่งทุกอย่างฮะอ้าว ปะโถนี่เอาไปกินใหม่ฮะปาระเบิดไปโอ้โหพี่เขากินน้ำรัวๆเลยเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ น่าจะคอแห้งหนักนะฮะ มาปืนกลปาฮะเราสายลุยอยู่แล้ว เอา ผมตายบ่อยนะเนี่ย บอกแล้วผมจะใช้ทุกอย่างที่ผมมี นี่อะไรฮะ โอ้โหรถถังหน้าหลังเนี้ย มีตัวกลางด้วย เก็บไหนก่อนดีเก็บบนก่อนอ้อย หลบไม่ถูกเลยทีเดียวเชียวนะนี่ทำลายนี่ เอาระเบิดกินเอาไม่ระเบิดอีก นี่ฮะเรียบร้อย โรงเรียนจีน เนี่ยนะฮะตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร โอ้น่าจะเป็นบอสแล้วฮะเสียงดนตรีอย่างนี้มาชัวร์ อย่าพึ่งยุ่งกับผมอย่าพึ่งมายุ่งกับผม โมโหอุ้ยได้ปืนไฟด้วยขอบคุณครับเผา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 รัวๆเอาระเบิดเอาปลาทำไมเนี่ยปลาไม่โดน เฮ้ย ยิงทำลายก่อนจังหวะนี้ ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วนิดนึงอีกนิดนึงใช่ไหม โอ้ย ปาระเบิดปาระเบิดระเบิดหมดแล้วเหลือปืนเจลเม็ดอย่างเดียวยิงปืนเจลเม็ดไปยิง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 โอ้ย <laughs> มันไม่ตายทีเนี่ยโอ้โห ถึกอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ยพี่อย่าพึ่งใจเย็นออก หลบได้ โอ้ยนิ้วผมยังอีกแล้วโอ้ ปวดนิ้วเลยบอกตรง โอ้โหสุดยอด โหดจริงๆ ด่านที่4แล้วนะฮะผ่านแล้วด้วย โอ้ย ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้